นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกาแฟ สำเร็จรูป ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อาราบัส
พร้อมดื่มอาราบัส อ๋อ นี่ไม่ใช่ชื่อรถนะพี่ นี่นะฮะ โหเป็นลาเต้อาร์ตด้วยเห็นไหม มีลายเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ มีหลอด นี่ ยืดได้ งอได้ แล้วก็ เอาเฮ้ย มันยืดจนหายเว้ย อ๋อมันต้องหดก่อนนี่นี่มันต้องหดก่อนนะครับ นี่นะ ถ้าคุณยืดมาปุ๊บหลอดมันจะหายไปนี่ แล้วก็ดึงนี้ออกมา นี่ ครับ วิธีการก็ จิ้มลงไปตรงนี้เอา หายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อ๋อต้องหดก่อนแล้วก็จิ้ม แหม นี่ครับ อย่างนี้แหม เนี่ยแล้วเราก็ดื่ม ดูดื่มไปกับวิวนี้ อ่า ครับ มันไฟดูดไปตั้งเยอะแล้วฟองนมมันยังอยู่วะ เอ้า โอ้ย คุณหลอกดาว มันฟองปลอมครับ โอ้โห แม่ง คุณหลอกดาวครับ รีวิวโดนต้มแล้ว
ฟองนม
อ่า นี่ยี่ห้ออาราบัต กาแฟมีหลายรสหรือยี่ห้อ คุณหลอกดาว